สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับฝ้ายอีกแล้วนะคะ กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อนะคะ วันนี้มีบอนสวยๆนะคะ มาฝากกันเช่นเคยนะคะ วันนี้ตรงกับวันเสาร์นะท่านผู้ชมรอบจัดส่งวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ ใครสนใจบอนไซส์กระถางห้ากระถางหกกระถางแปดนะคะ คลิปนี้นะท่านผู้ชมมีให้แบบจุกๆเลยค่ะ แล้วก็ใครที่สนใจแบบ ไม้กระดูกชัดๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ไม้กระดูกชัดๆนะคะสิริมงคลดีนะคะ วันนี้นะคะมีมาให้จุกๆเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะอสงไขยฟอร์มกอก็มีท่านผู้ชมค่ะวันนี้มีหลากหลายเลยนะคะ เดี๋ยวฝ้ายขออนุญาตแผ่นกล้องนะ แต่ละกระถางนะคะ ไม่น้อยกว่ากระถางห้าค่ะ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แต่ราคาเริ่มต้นที่หลักร้อยนะคะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบนะส่วนใหญ่ แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ องค์หญิงทอฝันท่านผู้ชม เรียกได้ว่าเป็นไม้อ่าเป็นไม้แรตัวเก่าเนาะตัวนี้แต่ว่า คัดสรรมาให้ลูกค้าแต่แบบ ป้ายโหดๆทั้งนั้นเลยค่ะนะเป็นแบบเหมือนทาอายแชโดว์มาทุกต้นค่ะ นะคะไฟคัดมาให้แบบงามๆทุกต้นเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ที่ฝั่งนู้นก่อนนะท่านผู้ชมค่ะเนาะ บ้านพี่อยู่ฝั่งขโนนบ้านน้องอยู่ฝั่งคะนี้หัวสะพานชนกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีโอ้ยมาแล้วสิข้ามคลองมารักกันรักกัน นะคะ เดี๋ยวเริ่มกันที่ต้นแรกก่อนเนาะท่านผู้ชม อ่ะฟอร์มด้านหน้านะคะเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับค่าจัดส่งเนาะขออนุญาตแจ้งก่อนนะคะ ค่าส่งห้าสิบบาทเหมาๆนะคะจัดส่งให้แบบตะกร้าไปรษณีย์มีปลายทางทั่วประเทศนะคะย้ำว่ามีปลายทางทั่วประเทศนะคะถ้าสมมุติว่าลูกค้านะคะไม่สะดวกโอนเนาะแต่อยากจะอุดหนุนอยากจะซื้อบอนฝ้ายนะคะหนึ่งต้นก็ส่งแล้วนะคะเพียงลูกค้าโทรมาหาฝ้ายได้เลยนะคะแล้วแจ้งว่าน้องฝ้ายอ่าคุณลุงอยากได้ต้นนี้นะราคาเท่านี้อยากได้ต้นนี้นะราคาเท่านั้นคุณยายโทรมาได้เลยนะคะแล้วก็ แจ้งว่ารับเป็นปลายทางนะคะเนาะปลายทางก็ไม่บวกเพิ่มนะคะ และพิเศษสุดๆนะคะทุกรอบการจัดส่งเนาะ เนาะลูกค้าที่ซื้อประจำนะคะหรือใครที่ชมคลิปจะทราบว่าซื้อครบห้าร้อยจัดส่งให้ฟรีนะคะสามต้นสี่ต้นก็ครบห้าร้อยแล้วนะคะได้จัดส่งฟรีแถมตะกร้านะคะไปใช้ใส่ใส่ผ้าด้วยนะท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวเริ่มให้ก่อนอ่ะ ที่ต้นนี้ดีกว่าค่ะเพราะว่าขายดีมากๆนะคะท่านผู้ชมค่ะตัวนี้นะคะน้องชื่อว่าสิริมงคลดีนะคะ สิริมงคลดีนะคะตัวนี้จะเป็นไม้กระดูกที่ชัดนะคะ เขียวขาวแล้วก็ เขาจะกัดสีออกนะท่านผู้ชมขาตัวนี้นะ ตัวนี้นะลูกค้าอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเดี๋ยวเขาจะกัดสีออกนะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเขาจะกัดสี นะคะตัวนี้ ตัวนี้นะลูกค้ามีหลายกระถางเนาะนี่ค่ะ กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกกระถาง สวยๆเลยนี่ค่ะ สิริมงคลดีนะคะชื่อก็เพราะนะลูกค้านี่ค่ะ สวยๆนะท่านผู้ชมหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกต้นเลยนะคะ นี่ค่ะ สิริมงคลดีค่ะตัวนี้ก้านหนาแล้วก็ใบค่อนข้างที่จะหนากระดูกชัดนะคะแล้วก็ มี layer มีมิตินะลูกค้าลองดูนะคะนี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่ากันทุกกระถางค่ะ อ่ะ ต่อมาค่ะ เปิดให้ต่อที่ตัวนี้นะคะเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจเนาะตัวนี้ชื่อว่ามนกฤติยานะคะมนกฤติยานะลูกค้าตัวนี้ จะเป็นไซส์นี้ค่ะมนกฤติยานะคะ มนกฤติยาค่ะลูกค้าจะได้เป็นฟอร์มนี้นะคะ ฟอร์มใหญ่ๆเนาะไม่มีน้อยกว่ากระถางห้าแน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะฟูๆเลยลูกค้าตัวนี้น้องจะค่อนข้างนะคะไปโทนน้ำตาลออกชมพูนะคะตัวนี้จะกัดสีแบบนี้ท่านผู้ชม ยิ่งแก่ต้นยิ่งสวยยิ่งงดงามนะคะมนกฤติยานะคะตัวนี้ นะคะลูกค้ามนกฤติยา ตัวนี้นะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะนี่ค่ะจะกัดแบบนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทวันนี้ใครอยากได้ไม้พรมกอนะลูกค้ามีเยอะค่ะราคาหลักร้อยต้นๆเท่านั้นเอง นี่ค่ะ มนกฤติยาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาค่ะอสงไขยลูกค้าอสงไขยวันนี้มีมาแบ่งทั้งหมดนะคะทั้งหมด สองราคานะคะอ่ะ อันนี้นะคะไซส์แรกนะคะน้องมีหนึ่งหน่อลูกค้าน้องมีหนึ่งหน่อนะคะตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะนี่ นี่ค่ะหน่อน้อง นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทกระถางแรกต่อไปนะคะจะเป็นฟอร์ม ฟอร์มแบบ เนี่ยค่ะฟอร์มแบบ มีหน่อแล้ว จัดว่าไปทำกอได้เลยลูกค้าฟอร์มกอนะลูกค้า ฟอร์มกอนะคะตัวนี้นะเมื่อกี้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเนาะตัวนี้หนึ่งร้อยสามสิบเก้าค่ะลูกค้า นะคะลูกค้าตัวนี้นะคะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท ลูกค้าเอาไปทำกอสวยๆ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทค่ะ นี่ค่ะ ราคาหลักร้อยต้นๆเท่านั้นได้ฟอร์มกอไปแล้วท่านผู้ชม ต่อมานะคะฝ้ายไปต้นต่อไปให้นะคะน้องชื่อว่าสิวาลัย ลูกค้าจะว่าก็ว่าลืมบอกเบอร์โทรค่ะอ่ะขออนุญาตนะคะถ้าใครสนใจนะโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ดนะคะหรือจะ add ไลน์มาได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง แปดนะท่านผู้ชมเบอร์แรกนะคะโทรได้อย่างเดียวแต่ add ไลน์ไม่ได้ส่วนเบอร์ที่สอง add ไลน์ได้แต่โทรไม่ติดนะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าถ้าใครจะโทรโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ดนะคะ ต่อมาค่ะสิวาลัยค่ะตัวนี้นะคะเป็นไม้ออก โทนสีแดงแดงเข้มๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีเส้นแบบนี้ใบหนานะคะใบค่อนข้างที่จะหนาตัวนี้น้องคือสิวาลัยค่ะ ศิวาลัยลูกค้าก็เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้บอนสวยๆไปนะคะซื้อแค่สามกระถางถึงสี่กระถางเท่านั้นนะคะได้โปรส่งฟรีนะคะซื้อครบห้าร้อยส่งฟรีมี อามีปลายทางทั่วประเทศส่งด่วนให้เลยนะคะแบบตะกร้าไปรษณีย์นะคะเนาะเลือกสักสามต้นสี่ต้นก็คุ้มแล้วค่ะ หรือจะซื้อต้นเดียวก็ได้นะคะ ค่าส่งก็ห้าสิบบาทเหมาๆเท่านั้นเองศิวาลัยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ศิวาลัยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะท่านผู้ชม เนาะอ่ะ ถัดต่อไปตัวนี้ค่ะ สายพระเนตรลูกค้าสายพระเนตรตัวนี้นะลูกค้าน้องมีแค่กระถางเดียวนะลูกค้า ตัวนี้นะจะเป็นบอนที่ทรงใบสวยนะคะตัวนี้ลูกค้าจะกัดสีแดงๆตัวนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสายพระเนตรนะคะ อ่ะ ตัวนี้ค่ะ เพชรสีประทุมนะคะเพชรสีประทุมตัวนี้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทเท่าเดิมนะคะเพิ่มเติมก็คือสวยๆ หนึ่งร้อยบาทค่ะท่านผู้ชมเพชรสีประทุมก้านหนาใบแข็งนะคะ อ่ะ เดี๋ยวฝ้ายเปิดต่อไปตัวนี้ค่ะหนุมานคลองเมืองนะคะหน้าชมพูชมพูค่ะ ชมพูแบบนี้เลย นี่ค่ะ ลูกค้าขากระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสำหรับหนุมานคลองเมืองหน้าชมพูแบบนี้นะคะ กระถางนะคะเริ่มเทิมนะคะนี่ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะลูกค้า ใบจะชมพูแบบนี้เลยกระถางบิ๊กบึ้มนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เลือกสักสามกระถางสี่กระถางลูกค้าจะได้โปรส่งฟรีนะคะ อ่ะตัวนี้นะคะขายดีมากนะคะเพราะว่าเป็นบอนทรงที่แบบ ขออนุญาตนะคะลูก <laughs> เป็นทรงใบที่ค่อนข้างที่จะ อ่าจะพลิ้วยาวและกระดูกชัดนะลูกค้าตัวนี้พระนางสุจิตานะคะตัวนี้พระนางสุจิตากัดสีสวยๆแบบนี้ลูกค้าหนึ่งร้อยแปดสิบบาท หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะตัวนี้ขายดีทุกรอบนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะพระนางสุจิตานะคะ อ่ะต่อไปค่ะนางรักสดเทวีตัวนี้นะคะจะเป็นฟอร์มสองต้นในกระถาง สองต้นในกระถางนะคะลูกค้าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะลูกค้า อ่ะ ถัดออกมาตัวนี้ค่ะเรืองพระนารายณ์ใบยาวนะคะเรืองพระนารายณ์ใบยาวตัวนี้มีกระถางเดียวสูงๆใหญ่ๆแบบนี้เลยลูกค้า เป็นไม้ที่ ถ้ากัดสีสุดๆนะคะ เรียกได้ว่าสวยมีมนต์สะกดสวยมากๆนะคะ กว่าจะกัดสีได้แบบนี้คือนานมากๆเลยนะลูกค้า ตัวนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ให้เลยกับความเบิ่มเทิมเขานะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทลูกค้า ต่อมาค่ะตัวนี้นะลูกค้าจะเป็น <laughs> ถือว่าเป็นตัวที่ราคาแรงที่สุดในคลิปที่ฝ้ายลงมาเลยนะคลิปนี้ในคลิปนี้เนาะ ตัวนี้หนุมานตัวเก้านะลูกค้าตัวนี้นี่ค่ะเป็นบอนป้ายนะคะหนุมานตัวเก้าลูกค้าเป็นบอนป้ายชมพูเห็นไหมคะ ใบแรกเปิดมาแบบนี้เนี่ยเขาจะค่อยๆป้ายแบบนี้นะคะ ลูกค้า เนาะใบจะหนาตัวนี้หนุมานตัวเก้านะคะ สามร้อยบาทค่ะลูกค้าสามร้อยบาทหนุมานตัวเก้านะคะ อ่ะเดี๋ยวฝ้ายขออนุญาตนะคะแพนกล้องไปทางนู้นแล้วก็จะกลับมา ทางนี้นะคะ วันนี้นะคะฝนแบบน่าจะตกนะลูกค้าเพราะว่าอากาศอ้าวมาก ตัวนี้นะคะลูกค้าไก่ทองประเสริฐนะไก่ทองประเสริฐตัวนี้ฝ้ายให้ไปที่ อ่า หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาท ต่อมาค่ะไกลทองเฉยๆตัวนี้ไกลทองเฉยๆน้องมีหน่อนะคะไกลทองตัวนี้น้องเป็นไม้มีหัวเนาะ มีหน่อนะคะลูกค้าค่ะตัวนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะตัวนี้ค่ะไกลทอง ต่อไปนะคะลูกค้าจะเป็นอ่าในทองหมิ่นเนาะ ต่อมานะคะในทองหมิ่นลูกค้าในทองหมิ่นตัวนี้เป็นไม้หัวนะคะเอาไปทำฟอร์มกอนะลูกค้า ตัวนี้พอฝนตกแล้วน้องก็งามมากนะคะแม่อยู่ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วยลูกประมาณเจ็ดต้นนะลูกค้า ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทในทองหมิ่นฟอร์มกอนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวฝ้ายขอตัดไปให้ที่ทอฝันก่อนเนาะเผื่อลูกค้าท่านใดชอบนะคะเพราะว่า คัดมาให้คือเปิดด่างสวยๆทุกต้นแล้วในราคาเบาๆลูกค้า เนี่ยค่ะ อ่ะเนี่ยเห็นไหมคะ ในราคาเบาๆลูกค้า นะเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทองค์หญิงทอฝัน แบบป้ายป้ายแบบสวยๆเห็นไหมคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาททุกกระถางลูกค้าเนาะ เนี่ยค่ะสวยทุกต้นนะคะ เปิดติดป้ายด่างอายแชโดว์ทุกต้นนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทลูกค้า ฟอร์มสวยแข็งแรงทุกต้นค่ะ เนี่ยค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาททุกต้นนะอยากได้ให้ไปปลูกกันลูกค้าเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะช่วงนี้หน้าฝนเนาะไม้ก็จะบึบไม้ก็จะสวยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ เดี๋ยวไฟตัดมาให้ที่ทางนี้นะคะลูกค้าขาเนาะใกล้ละใกล้จะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะตัวนี้อุสามณีค่ะ อุสามณีนะคะลูกค้าเอาไปต้นละหนึ่งร้อยบาท นี่ค่ะมีสองต้น นะส่วนต้นนี้มีหน่อนะคะตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะมีสองกระถาง ตัวนี้นะคะปู่ชินเนาะ วันนี้ลูกค้า <laughs> ฝ้ายมีปู่ชินแล้วก็ปู่ชิวมาให้นะคะ ปู่ชินอันนี้ปู่ชินนะคะ ปู่ชินตัวนี้นะคะหนึ่งร้อยบาทลูกค้าน่าจะคล้ายๆออกทางบันดาลทรัพย์เนาะตัวนี้หนึ่งร้อยนะคะแต่ปู่ชิวลูกค้าตัวนี้น้องจะกัดสีเข้มแบบกัดเป็นลายนะคะสวยต้นโตๆนะคะตัวนี้นะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะสำหรับปู่ชิวนะคะ แล้วก็จะมีนินไอยาราตัวนี้ค่ะ นินไอยาราต้นโตๆเลยลูกค้าแล้วกัดสีแบบสุดๆนะคะ ใบพลิ้วสวยมากๆเลยนะลูกค้าตัวนี้นะคะ นินไอยาราตัวนี้ลูกค้าไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทใหญ่ใหญ่มากๆนะคะ อ่ะต่อไปยักษ์เตียเม่ค่ะตัวนี้จะเป็นกระถางแบบ เป็นกระถางแปดลูกค้ามีหน่อแล้วทั้งคู่นะ ไฟให้ไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะ เผื่อใครเป็นสายยักษ์นะคะตัวนี้ถือว่าเซลล์ให้เลย แบบมีหน่อหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเนาะ อ่ะ นี่ค่ะ แบบมีหน่อหนึ่งร้อยแปดสิบบาทยักษ์ตีเมฆนะคะ นี่ <laughs> ลูกค้าผ่านไปแล้วจุดนี้ก็ผ่านไปแล้วนะคะโห อ่ะ เหลืออีกเซตหนึ่งนะคะเซตนี้จะเป็นไม้สีเขียว และเขียวอ่อนนะลูกค้าอ่ะ เดี๋ยวไฟเปิดตัวนี้ให้ก่อนเพชรพระอุมาใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆนะคะถ้าใครได้เห็นตอนโตลูกค้าคืออันนี้ถือว่าโตแล้วแต่ยังไม่แก่จัดลูกค้าคือถ้าแก่จัดนะคะ คือใบตรงเนี้ย จะเป็นริ้วแล้วมีเสน่ห์สุดๆลูกค้านะแต่ลูกค้าเอาไปเถอะเอาไปทำฟอร์มกอนะคะเพราะตอนเนี้ยแม่เขากระถางเนี้ยค่ะออกลูกมาไม่ต่ำกว่าสามต้น เท่ากับว่ากระถางเนี้ยได้ไปประมาณสี่ต้นนะคะ นะลูกค้า หนึ่ง สองสาม อ่ะ นะเหมือนกันได้ไปตกสี่ต้นลูกค้า เพชรพระอุมานะคะใครที่ยังไม่มีนะคะแนะนำเอาไปเลี้ยงเพราะว่าโตมานะคะสวยไม่แพ้กับสิริมงคลดีเลยลูกค้าตัวเนี้ย นะคะไม่แพ้นินไอยาราไม่แพ้ เรืองพระนารายณ์เพชรพระอุมานะคะและยิ่งเป็นฟอร์มกอแบบนี้แล้วด้วยนะคะลูกค้า ใหญ่นะลูกค้าดูเอาไปตั้งตะงาดแบบรอกัดสีสุดๆได้เลยนะไฟขอที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะกระถางละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทลูกค้า หนึ่งร้อยแปดสิบบาท นะคะใหญ่จริงๆนะคะ เนาะอ่ะเดี๋ยวปิดท้ายกันไปด้วยที่อินทราชิตหน้าทอง อินทราชิตหน้าทองนะคะจะเป็นไม้ที่มีเสน่ห์ในความใบสีเขียวเข้มและเขียวอ่อนลูกค้าลองดู เนาะตอนอ่าเนี่ยค่ะ เขาจะกัดสีแล้วเป็นไม้ที่แตกกอเก่งลูกค้ามีหน่อทุกต้น นะคะในเนี้ยมีหน่อทุกต้นแตกหน่อแตกกอเก่งลูกค้า นะคะ เนี่ย เขาเรียกว่าอ่ารอบคลิปก่อนฝ้ายบอกว่าเรืองแสง ใช้คำว่าเรืองแสง ทำไมถึงใช้คำว่าเรืองแสง พอเขากัดแก่จัดๆแล้วเป็นฟอร์มกอค่ะ ลูกค้าด้วยความที่เขาแตกหน่อแตกกอเก่ง คือพื้นใบจะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ สีเขียวเข้มแบบเนี้ย โทนเข้มแล้วตัดด้วยอ่อนนะคะ แล้วพอ ตรงกลางออกเป็นขาวลูกค้า มันเลยความมันแบบกลายเป็นแบบความเรืองแสงที่ลงตัวนะคะ พอมองออกมาเป็นสีเขียวสบายตานะคะ ลูกค้า นะวันนี้นะคะ เอาไปกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น เพราะว่าอ่าย่อมกว่าล็อตก่อนที่ฝ้ายขายไปสองร้อยยี่สิบเนาะ เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทลูกค้า เอาไปเรืองแสงด้วยกันนะลูกค้าสวยจริงๆตัวเนี้ย แต่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นอ่าบางท่านก็อาจจะไม่ชอบ บางท่านก็อาจจะชอบนะ ถ้าใครชอบแบบความสบายตาความเรืองแสงตัวนี้เห็นไหมคะ แล้วจะออกมาชมพูอีกลูกค้าไม้ตัวนี้เรียกว่าอ่าดูนิ่มๆดูนวลๆแต่แบบ ล่ำลึกไปด้วยความมีเสน่ห์นะลูกค้าค่ะตัวนี้เนาะอ่ะเรียกได้ว่าน่าซื้อทุกตัวนะคะ แต่ลูกค้าจะชอบตัวไหนมากที่สุดนะคะ ก็ อ่ะขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลแล้วนะคะ แต่ว่านะคะอ่ะถ้าใครชื่นชอบนะคะ ซื้อสะอาดต้นแรกฝ้ายก็ส่งนะคะ ถ้าซื้อสักสามต้นสี่ต้นส่งให้ฟรีแบบตะกร้าไปรษณีย์นะคะ ส่ง ให้ทั่วประเทศมีปลายทางทั่วประเทศไม่บวกเพิ่มนะคะ วันนี้เนาะไม้สวยก็อยากให้ลูกค้าได้ไปปลูกนะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ หลายๆ บ้านไม้ก็คงจะ อาจากที่ยุบไปก็คงจะแตกขึ้นมาสวยงามนะคะเนาะเดี๋ยวยังไงนะลูกค้าฝ้ายต้องจบคลิปไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กับช่อง ลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะ วันนี้ จบคลิปไว้เท่านี้ค่ะท่านผู้ชมคะสวัสดีค่ะ